บทที่ 13 สงครามกลางงานแต่ง เล่เอ๋อเสียงเรียกด้วยความตกใจของเซียวหยานดังลั่นขณะที่เขารีบเข้ามาประคองร่างลูกชายที่นอนทรุดอยู่กับพื้น แขนข้างหนึ่งบิดเบี้ยวจนดูน่ากลัว เขารู้ทันทีว่า กระดูกหักแน่นอน ใบหน้าเซียวหยานบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ไอ้สารเลว แกกล้าทำร้ายลูกชายฉัน งั้นฉันก็จะทำให้แกไม่มีโอกาสหายใจอีกต่อไป เดิมทีเขาแค่อยากจะสั่งสอนเฉินผิงเล็กน้อยเพราะไม่อยากให้เรื่องวุ่นวายเกินไปในงานแต่ง แต่ตอนนี้ ความอดทนของเขาพังทลายลงหมดแล้วเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดโทรหาคนทันที ไม่ใช่พวกนักเลงข้างถนนแบบหัวโล้นเมื่อครู่ แต่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวระดับมืออาชีพของตระกูลเซียวพวกนี้ถูก train มาอย่างหนักจากเงินมหาศาลที่ลงทุนเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะและแน่นอน ไม่ใช่แค่สำหรับป้องกันแต่เอาไว้จัดการกับคนที่กล้าแตะตระกูลเซียวด้วย แต่แทนที่เฉินผิงจะลุกหนีหรือหวาดกลัวเขากลับนั่งลงเงียบๆหยิบถ้วยชาขึ้นมาดื่มอีกครั้งราวกับทุกอย่างไม่มีความหมายใดๆท่าทางของเขา คือการเหยียบศักดิ์ศรีของตระกูลเซียวอย่างไม่เกรงกลัวเซียวหยานกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด ฉันจะโยนกลางแม่น้ำให้ปลากินเป็นอาหารเย็น เสียงเซียวเล่ตะโกนแทรกขึ้นมาใบหน้าแดงก่ำแขนที่หักสั่นระริกฆ่ามันพ่อฆ่ามันเพื่อผม จังหวะเดียวกันนั้นเองประตูห้องโถงแต่งงานชั้นสองก็เปิดผางออกซูอี้ฉีเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยลุงเซียวเกิดอะไรขึ้นคะ เธอถามทันทีที่เห็นบรรยากาศตึงเครียดเซียวหยานชี้ไปที่เฉินผิงที่ยังจิบชาอยู่เด็กนี่กล้าก่อเรื่องในงานแต่งลูกชายฉันแถมยังหักแขนมันอีกวันนี้มันต้องตาย ซูอี้ฉีมองไปยังชายหนุ่มคนนั้นและถึงกับชะงักคุณเฉิน เธออุทานด้วยความตกใจอย่างไม่อยากเชื่อสายตาเฉินผิงยิ้มน้อยๆส่งกลับมาตกใจหรือครับคุณซู ขีดขีดขีดหลานอี้ฉีเธอรู้จักหมอนี่เซียวหยานถามด้วยคิ้วขมวดแน่นใช่ค่ะเขาถูกเชิญมาเพื่อรักษาคุณพ่อฉันเรื่องนี้ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ ซูอี้ฉีรีบอธิบายอย่างร้อนรนรักษาเสียงหัวเราะเหยียดของใครบางคนดังแทรกขึ้นเกิงซานซานเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเยาะอย่ามาเชื่อเขาเลยเขาแค่คนไร้ค่าไม่มีทางรักษาใครได้ตอนเรียนยังต้องพาฉันไปโรงพยาบาลตอนฝนตกเขาอุ้มฉันแต่ก็แค่คนธรรมดาไม่มีความสามารถอะไรเลย คำพูดของเธอเต็มไปด้วยความรังเกียจไม่ว่ายังไงนายเฉินก็ไม่ใช่หมอแน่นอน ซูอี้ฉีหน้าชาเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดนั้นแต่เธอเลือกจะเชื่อสิ่งที่เธอสัมผัสกับตัวเองในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเฉินผิง ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนลุงเซียวคะไม่ว่าท่านจะเข้าใจผิดหรือไม่แต่วันนี้คุณเฉินต้องไม่เป็นอะไร เธอก้าวไปยืนขวางหน้าเฉินผิงอย่างแน่วแน่เซียวหยานสีหน้าเปลี่ยนทันทีกลายเป็นเย็นเยียบหลานอี้ฉีเธอจะบังคับให้ฉันต้องทำจริงๆใช่ไหม เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกร้าวแกร่งพร้อมกับนั้น บอดี้การ์ดในชุดดำกว่า 20 คนก็เดินเรียงแถวเข้ามาในห้อง แรงกดดันพุ่งขึ้นทันทีทุกสายตาหันมอง บรรยากาศในงานแต่งกลายเป็นเหมือนสนามประลอง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมก็รีบเข้ามายืนล้อมซูอี้ฉีไว้อีกชั้น ออกไปซะสาวน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่พ่อของเธอ ฉันฆ่าเธอไปแล้ว เสียงของเซียวหยานดุดันแต่ซูอี้ฉีไม่ถอยสักก้าวแม้ใบหน้าจะซีดเผือด แต่สายตาของเธอกลับแน่วแน่เกินใคร ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอก ผู้เฒ่าเซียว คุณแก่แล้วก็จริงแต่ก็อย่าทำให้เด็กตกใจจนเกินไปหน่อยเลย เสียงนั้น หนักแน่นเย็นเฉียบและเต็มไปด้วยพลังอำนาจประตูเปิดออกอีกครั้ง ชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงชุดสูทหรูหราสะอาดสะอ้านดวงตาแหลมคมใต้คิ้วขาว ซูเหวินจง แขกหลายคนอุทานออกมาประธานตระกูลซู เดินเข้ามาด้วยท่าทีสงบนิ่ง บทที่ 14 คนธรรมดา หรือคนที่ไม่ธรรมดาเลยทันทีที่ซูเหวินจงก้าวเท้าเข้ามาในห้องจัดเลี้ยง บรรยากาศที่เคยร้อนระอุกลับเย็นลงอย่างน่าประหลาด ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าขยับชายผู้นี้ คือประมุขตระกูลซูหนึ่งในตระกูลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของฮงเฉิง เขาไม่ได้ส่งเสียงอะไรในทันที แต่แค่เดินตรงไปยังเฉินผิงแล้วพยักหน้าเบาๆราวกับเคารพคุณเฉินผมมาช้าไปขออภัยจริงๆ คำพูดนั้นทำให้คนทั้งห้องตะลึง แม้แต่เซียวหยานเองก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที ซูเหวินจง คุณเรียกเด็กคนนั้นว่า คุณเฉิน เสียงถามนั้นเต็มไปด้วยความไม่เชื่อในสายตาของเขา เฉินผิงก็เป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งออกจากคุกเท่านั้น ซูเหวินจงยิ้มเยือกเย็น ใช่ คุณเฉินผู้นี้ไม่ใช่คนที่ใครจะมาตัดสินได้เพียงจากอดีตหรือคำร่ำลือ เซียวเล่ที่แขนยังหักอยู่ถึงกับกัดฟันแน่น คุณลุงซู เด็กนี่มันทำร้ายผม เขาหักแขนผม นี่มันจะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไง ซูเหวินจงหันไปมองเซียวเล่เพียงแวบเดียวก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉียบ งั้นก็ดีแล้วที่แค่แขนหัก ถ้าเขาเอาจริงมากกว่านี้ อาจไม่ใช่แค่แขน คำพูดนั้นเหมือนคมดาบ ฟันเข้าไปกลางอากาศทำเอาทุกคนในห้องต้องกลืนน้ำลายเงียบๆ แม้แต่เซียวหยานก็ต้องระวังคำพูดเขารู้ดีว่าซูเหวินจงไม่ใช่แค่เศรษฐีทั่วไป แต่ยังมีเบื้องหลังที่ลึกซึ้งเกินจะประเมิน คุณซู เซียวหยานก้าวขึ้นมาเล็กน้อย ผมให้เกียรติคุณเสมอ แต่เรื่องวันนี้มันเกินเลยไปแล้วจริงๆ เด็กนี่ทำลายงานแต่งของลูก ผมหักแขนเขาท้าทายศักดิ์ศรีตระกูลเซียวผมปล่อยไม่ได้ ซูเหวินจงยิ้มเย็นตอบกลับทันควัน แล้วถ้าผมบอกว่าตระกูลซูจะรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของคุณเฉินล่ะ ทันใดนั้นเสียงฮือฮาดังขึ้นทั้งงาน ตระกูลซูจะ ปกป้องเขา ขีดขีดขีด ขณะที่เซียวหยานยังอึ้งอยู่นั้น เฉินผิง วางถ้วยชาลงบนโต๊ะเบาๆแล้วลุกขึ้นยืนช้าๆ แววตาเขานิ่งสนิท แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่กดดันจนแม้แต่มืออาชีพบางคนยังรู้สึกสะท้านในอก เซียวหยาน เขาเอ่ยชื่ออีกฝ่ายด้วยเสียงเรียบ ถ้าฉันไม่อยากจะออกจากที่นี่วันนี้ ใครจะห้ามฉันได้ น้ำเสียงเขาไม่ได้ตะโกนไม่ได้ข่มขู่แต่กลับดังก้องในใจทุกคนในงาน ราวกับเป็นคำประกาศสิทธิ์จากใครบางคนที่ไม่ควรถูกท้าทาย บอดี้การ์ดของตระกูลเซียวเริ่มเคลื่อนไหวแต่ยังไม่ทันได้เข้าใกล้ดี เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังมาจากทางเดินอีกฝั่งจากประตูด้านข้าง ชายฉกรรจ์ในชุดดำอีกกลุ่มเดินเรียงแถวเข้ามาแต่ครั้งนี้ ไม่ใช่ของเซียวหยาน เจ้านายของเราให้เรามา รับตัว คุณเฉินกลับ ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้น ก่อนจะหันไปโค้งให้เฉินผิงอย่างเคารพซูเหวินจงยิ้มบางๆ เขามาแล้วสินะ เซียวหยานหน้าเปลี่ยนสีทันที เขาจำเครื่องแบบนี้ได้ คนเหล่านี้ไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดธรรมดา แต่เป็นหน่วยรบเอกชนของตระกูลลึกลับที่ไม่มีใครกล้าต่อแย เฉินผิงหันไปมองซูอี้ฉีแล้วพยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดกับเซียวหยานประโยคสุดท้าย วันนี้ฉันปล่อยคุณไว้ แต่ไม่ใช่เพราะฉันกลัวตระกูลเซียว แค่เพราะ วันนี้ยังไม่ถึงเวลานั้น